อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube และทาง Facebook แฟนเพจนะครับทุกท่านนะวันนี้อีกหนึ่งคัน Isuzu d-max นะครับคันนี้ยกสไลด์จากสมุยนะครับคันนี้เครื่องไปพังอยู่สมุยนะครับรื้อลงมาแล้ว เขารื้อลงมาแล้วนะ จะเล่าให้ฟังว่าคันนี้ ไปโดนอะไรมาและไปทำอะไรมาทำไม ถึงเหลือแต่ซากมาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดู ภาพความเสียหายก่อน เรามาดูภาพความเสียหายของเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ คันนี้นะครับ คันนี้เครื่องยนต์โอเวอร์รันนะครับ โอเวอร์รัน ปลอกสูบเป็นรอยนะครับ ข้อเหวี่ยง ข้อเหวี่ยงเป็นรอยนะครับ ฝาสูบไม่น่าเป็นปัญหานะแต่ว่าถ้ามีการโอเวอร์ฮอลก็ต้องทำใหม่นะสำหรับทางอู่ ลูกสูบนะฮะ เป็นแบบนี้เลยนะเปิดอ่างมาเจอแบบนี้เลยคือ ลูกสูบ ละลายหนึ่งลูกนะหรือแตกเป็นชิ้นๆแบบนี้นะกระแทกฟาด อ่าง น้ำมันเครื่องนะครับ พังเลยนะฮะ ทีมงานยกขึ้นมาให้ดูนะ อ่างทะลุนะครับ เกิดจาก นะครับก้านสูบมากระแทกนะครับ อ่ะ คันนี้ ผมว่าโอเวอร์รันจนเครื่องพังนะครับ ก้านสูบนั้น มีการคดแน่นอนนะครับ อันนี้นะ คดอยู่แล้วนะครับ ดูสูบอื่นนะครับ อ่า หัวลูกสูบไม่ได้มงนะครับ น่าจะคดหนึ่งก้านนะครับสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวจะตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าคดทั้งหมดกี่ก้านนะครับ หนักหนาสาหัสคันนี้ อ่าผมไม่แน่ใจว่า <coughs> รถคันนี้นะฮะ เกิดการโอเวอร์รัน โดยการที่ไปทำหัวฉีดนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องไม่รอดแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ ปั๊มน้ำมันเครื่องเครื่องน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องโอเคพูดบ่อย จุดนี้เช็คราคาเครื่องเชียงกงไปอยู่ ประมาณ หกหมื่นห้าพัน นะครับ ผมว่า หกหมื่นห้าพัน ซื้อมา ใส่เข้าไป มันไม่จบนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม การซื้อเครื่องยนต์มาหนึ่งเครื่องนะครับต้องเอามาเลือกไปชิ้นๆนะครับแล้วก็หนึ่งเลยต้องตีปอกนะครับ ตีปอกเปลี่ยนแหวนลูกสูบนะครับเปลี่ยนชุดอะไรด้านใน หมดถึงจะได้ดีนะครับ ฉะนั้นคันนี้ ผมว่าผม overhaul นะครับ ได้ใหม่กว่า แล้วก็น่าจะใช้งานได้นานกว่าเครื่อง มือสองเชียงกงนะครับ ถ้ามือสองเชียงกงซื้อมา เราไปรื้อของเขาคือหมดประกันนะครับ ต้องนำมาใส่เท่านั้นนะ ถ้าเราไปรื้อ คือหมดประกัน รื้อมา เจอเครื่องไม่ดี ภายในเจ็ดวัน หมดประกัน อันนี้งานเข้าแน่นอนนะครับ ก็มีความเสี่ยง ทั้งสองอย่างนะครับ เปลี่ยนเครื่องมือสองก็เสี่ยงนะ overhaul เครื่องยนต์มาใหม่ ก็มีความเสี่ยงเช่นกันนะครับ แต่เรานะฮะมืออาชีพ เสี่ยงก็ต้องเสี่ยง overhaul ใหม่ดีกว่านะฮะตีปอกนะครับ สำหรับข้อเหวี่ยงน่าจะเพิ่มไซส์แค่สิบนะฮะไม่ได้ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ เพิ่มไซส์สิบ พอได้นะครับ แต่ถ้าเยอะกว่านี้ไม่แนะนำ เสี่ยงกับการข้อเหวี่ยงขาดในภายภาคหน้านะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าจะประหยัดงบนะครับ ก็ลูกสูบเปลี่ยนลูกเดียว นะฮะ ข้อเหวี่ยง อ่าอ่าไม่ใช่ก้านสูบนะครับก้านสูบ ก้านสูบน่าจะ คดข้อเดียวนะครับคดตัวเดียวนะฮะ ส่วนรอบตัวเครื่องยนต์นะทั้งหมดนั้นเราจัดใหม่อยู่แล้วในการ overhaul เครื่องยนต์นะครับ อ่ะทีนี้เรามาพูดถึงปัญหาของคันนี้นะครับ ที่เครื่องยนต์พังนะ อ่าที่โทรสอบถาม เอฟ ซี นะครับว่าคันนี้ไปทำอะไรมาถึงพังถึง overrun นะครับ คันนี้ไปทำหัวฉีดนะครับ ทำหัวฉีดเสร็จผมไม่รู้เขาเขาพูดแบบวกไปวนมานะ บอกว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วลืมเติมน้ำมันเครื่อง อ่ากลับมาอู เติมมันเครื่อง สตาร์ทติด เอาไปวิ่งเครื่องพัง อ่า จับใจความได้ประมาณนี้ที่พูดมานะฮะแต่ แต่ผมก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่า ต้องการยกรถออกจากอู่เดิม อู่ที่ทำนะครับ นะชัดเจนนะคันนี้ ไปทำหัวฉีดนะครับ แล้วเป็นปัญหา เขาบอกว่าหัวฉีด ฉีดได้ไม่ดีเลยทำให้รถ โอเวอร์รันนะแต่ผมหลักๆแล้วไม่น่าทำหัวฉีดแล้วคันนี้น่าจะเครื่องยนต์หลวมนะครับ พอหลวมแล้วมันเกิด overrun ประมาณนั้นเองนะฮะ โอเคคันนี้รอตาม เป็นซากๆแบบนี้นะ จะติดนิ่ง วิ่งได้เหมือนเดิมหรือไม่นะครับผม Isuzu d-max ยกสไลด์จาก เกาะแห่งหนึ่ง สมุยครับผม อ่ะ คันนี้ ปลอกสูบใช้ได้ตีใหม่นะครับแล้วก็ข้อเหวี่ยงเพิ่มไซส์สิบนะนิดหน่อย ปัดเงาไม่ผ่านนะครับต้องเพิ่มไซส์นิดเดียวนะฮะก็คือชาร์ปก้าน เป็นรอยนะ แล้วก็ก้านเสียทั้งสี่อันเลยนะครับ ก้านคดหนึ่งอันนะ
มันที่นี่
อ่า สำหรับไอ้ ก้านสูบเราเปลี่ยนใหม่ทั้งสี่อันนะฮะส่วนลูกสูบ แตกละลายละเอียดเลยหนึ่งลูกลูกใหม่ลูกนี้ เบิก หนึ่งลูกนะฮะ ลูกสูบมันจะมี A B C อะไรของเขานะเบอร์ไม่ตรงกันนะฮะต้องพยายามใช้เบอร์ให้ตรงกันนะครับ แต่ส่วนมากจะห่างแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคือ มองแทบไม่เห็นเลยนะฮะความต่าง นะสำหรับ เอฟ ซี บางท่านนะครับเขาบอกว่า งานเราสกปรกนะครับแล้วก็ไม่สะอาดนะฮะ ที่คอมเมนต์มานะครับผมบอกเลยนะประกอบเครื่องรถแข่งเนี่ยประกอบข้างแท็กเลยนะผมจะบอกเลยนะครับ งานผ่านไม่ผ่านอยู่ที่ การใช้ใช้งานนะยาวหรือไม่ยาวนะครับสำหรับคอมเมนต์มา ก็ ไม่ได้ว่าอะไรครับผมอย่างเดียวนะครับ คนเราจะให้เรา อ่า ชอบเราทั้ง โลกก็คงเป็นเป็นไปไม่ได้นะครับ นะคนที่ชอบก็ดูไปนะคนไม่ชอบก็อ่าแล้วแต่นะครับเรา เขาเรียกอะไรเอาใจคนทั้งโลกไม่ได้นะฮะ อ่าคอมเมนต์ได้ว่ากันได้ต่อว่ากันได้นะฮะไม่ได้ว่าอะไรนะครับ นี่หัวน็อตนี่ปัดให้ทุกหัวเลยนะเนี่ยอันนี้ปัดไม่ออกจริงอะเนี่ย มันเก่าจัดนะครับ จะเปลี่ยนทุกตัวถามว่ามีเงินเปลี่ยนหรือเปล่าผมถามเลยนะหยาบๆเนี่ย <laughs> ฉะนั้นนะฮะ กรุณานะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ การคอมเมนต์ในในช่อง YouTube อะไรอย่างงี้มันคือคนมันมองเห็นนะฮะผมไม่เคยลบนะฮะสำหรับ ข้อความนะคอมเมนต์มาไม่เคยลบไปอ่านดูย้อนหลังได้เลยนะครับ เอางานประกอบเราก็ประมาณนี้นะไปต่อนะครับ โอเครอฟังเสียงเลยสำหรับคันนี้ กระจุยกระจายมาเลยนะสำหรับเครื่องยนต์นะครับผม อ่ะมาดู Isuzu นะ ทำไมนะครับ เวลาเรา Overhaul เครื่องยนต์นะมีการเจียพวกข้อนะครับมา พวกข้อก้านนะฮะ ชาร์ปอก ชาร์ปก้านพวกนี้ มันสลับกันไม่ได้นะครับ ขนาดมันจะไม่เท่ากันนะลงกลึงเขาจะตอกไว้เลยนะฮะ บอก นะ อันนี้ไม่มีนะเราต้องใส่ ต้องใส่อันเดียวกันเท่านั้นนะสำหรับประกับนะครับ อย่าสลับเด็ดขาดนะฮะ พอสลับปุ๊บ มีปัญหาแน่นอนนะครับไหนตัวไหนเอาตัวอย่างมาให้เขาดูหน่อยที่มัน ตอกมาลองดูดิ นี่นะอย่างตัวนี้นะฮะนี่เขามาเขามา เป็นเลขสี่มานะฮะ เดี๋ยวสลับกันนะฮะเอาสลับปุ๊บ สตาร์ทเข้าไปเครื่องอาจจะติดได้นะหรือล็อกได้นะหรือหมุนไม่ไปตั้งแต่ตอนประกอบแล้วนะครับ โอเค ความรู้เล็กๆน้อยๆ บอกกล่าวเล่าเรื่องครับ มาดูมาดูงานฝาสูบนะเนียนๆไปเลยนะฮะสำหรับคันนี้ ตาน้ำตีใหม่นะครับ วาล์วนะฮะเสียหลายตัวเลยนะครับ วาล์วเสียหลายตัวเลยเครื่องยนต์หลวมไปทำหัวฉีดเกิดการโอเวอร์รันนะครับ คันนี้ เสียไม่น่าเสีย <laughs> แต่ยังไงก็ต้องฮอนเครื่องก่อนนะ นี่นี่ท่อทองเหลืองเข้า ฝาสูบทำให้ใหม่นะ ตาน้ำ ทำให้ใหม่ นะครับ วาล์ว ไอ ดี เอ เสียคันนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ นี่เป็นฝาสูบนะครับ แท้นะฮะ เอฟ ซี บางท่านบอก ใช้ของแท้หรือเปล่านะแท้ทุกชิ้นนะฮะโทรมาสอบถาม แท้ทุกชิ้นนะครับ จัดให้แบบเนียนๆกิ๊บๆเลยครับสำหรับคันนี้ มาดูปลายหัวฉีดนะครับปลายหัวฉีด ของคันนี้เขาเพิ่งไปทำมานะ อันนี้เราเทส น้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ ระยะยกดีนะน้ำมันฉีดดีนะครับ หัวฉีดไม่ได้เป็นปัญหานะการโอเวอร์รันของคันนี้ครับเกิดจาก เครื่องยนต์หลวมครับผม ไปต่อนะครับกับงาน Overhaul เครื่องยนต์นะฮะ ดีแม็กยกสไลด์จากสมุย ทำไปอาทิตย์กว่าๆนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะมาเป็นชิ้นส่วนเลยนะครับ เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างนะฮะเริ่ม จะได้ยินเสียงจะได้ฟังเสียงกันแล้วนะครับสำหรับ สี่ เจ เจ หนึ่ง เครื่องยนต์ สามพัน นะ น้ำมันเครื่องกำลังเติมเข้าไปนะน้ำมันเครื่องที่ใช้ก็เป็นคอร์ส เก้าพัน นะของ Total Energy นะฮะ อ่าสังเคราะห์แท้นะฮะ เอฟ ซี ชอบถามใช้น้ำมันเบอร์อะไรดีนะผมใช้เบอร์นี้ฮะ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับในการ run-in run ครั้งแรกของเครื่องยนต์นะฮะ ตัวนี้ผมแนะนำให้ใช้ก่อนสัก หนึ่งแสนกิโลนะฮะ แล้วค่อยเปลี่ยนไปใช้ สิบ สามสิบ นะครับ ตัวนี้จะช่วยลดการสึกหรอนะของแหวนลูกสูบได้ดีนะครับ เบื้องต้นนะฮะการ overhaul เครื่องยนต์ใหม่ๆเนี่ยจะเติมน้ำมันประมาณแปดลิตรนะฮะแต่ส่วนมากเราจะเติมประมาณเจ็ดลิตรก่อนแล้วทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ วัดระดับน้ำมันนะครับ ส่วนน้ำยาหม้อน้ำนะครับ เราจะใช้น้ำ อ่า น้ำดื่มนะครับ เติมก่อนนะครับ ประมาณ สองแกลลอนนะ เพื่อทำการ run-in นะครับ ดูว่า มีการรั่วซึมนะของของระบบน้ำไหมอันนี้อันนี้สำคัญนะ ถ้ามีการรั่วซึมก็จะไปแก้ไขก่อนนะ ลองวิ่งทดสอบก่อน จนกว่าเครื่องยนต์นะฮะ ปกตินะเพราะปกติเราจะ ถ่ายน้ำยาหม้อน้ำเต็มระบบนะทำไมต้องใส่น้ำยาหม้อน้ำก็คือน้ำยาหม้อน้ำมันช่วย ลดอุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับ มันมีข้อดีของเขานะอย่าพยายามใช้น้ำเปล่านะ เพื่อเติมนะฮะจะทำให้เครื่องยนต์พังเร็วความร้อนขึ้นไวนะฮะ กระบงกระบอกสูบมีผลนะครับพังแน่นอนนะน้ำยาหล่อเย็นเขามีไว้ระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ Isuzu d-max ประกอบเสร็จ ไดสตาร์ทพังอีกนะครับ ถอดออกมาใหม่เปลี่ยน หนึ่งลูกไดสตาร์ทหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จี้ตรงเงียบนะฮะ อันนี้แสดงว่า ถ่านหมดนะหรือ automatic ก็เสียนะครับ จัดใหม่ใช้ยาวๆนะฮะ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วไดสตาร์ทนะครับเพิ่มเติมอีกหนึ่งลูกนะครับ เอาทดสอบน้ำมันเครื่องเติมแล้ว ทดสอบทดสอบ อ๋อไดใหม่มัน หมุนชิวๆๆเลยวะ น้ำมันมายัง อ่ะ ออกน้ำมันมาแล้ว เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติด ไดใหม่อะชิวเลยนะ เดี๋ยวก็แบตหมดก็ได้พ่วง คันนี้มันยกสไลด์มานะ แต่เครื่องยนต์เขาติดแล้วโอเวอร์รันนะครับ น้ำมันมีนิดนึง สตาร์ทไป เกือบสิบนาทีแล้วไม่ติดนะคันนี้เดี๋ยวเช็คโค้ดนะฮะก่อนเผื่อมีโค้ดตกค้างนะครับ เช็คโค้ดก่อนมีโค้ดตกค้างก็เคลียร์โค้ดทิ้งนะครับ นี่เราเช็คโค้ดแล้วนะครับโค้ดไม่มีนะฮะโค้ดไม่มีแล้วก็ ดูค่าสดนะเราสตาร์ทเครื่องดูค่าสด อ่าเข็ม speed รอบเครื่องยนต์ขึ้นนะฮะก็แสดงว่า ตำแหน่งเซนเซอร์ ซี เค พี กับ ซี เอ็ม พี ไม่ได้เสียนะครับ ก็แต่รางไม่ขึ้นนะฮะอันนี้ หัวฉีดนำไป test แล้วนะหัวฉีดใช้ได้นะฮะก็เดี๋ยวเบื้องต้นดู เอส ซี วี valve ก่อนนะครับคันนี้มันยกมาเนาะ มันเป็นอะไรที่เราไม่ได้เช็คนะครับก็ต้องแบบนี้ไปนะครับ ทีนี้นะฮะมันสตาร์ทไม่ติดเนี่ยเราไม่ต้องตกใจนะเราสามารถเช็คได้นะครับทีนี้ เบื้องต้นนะฮะ ผมให้ทีมงานถอดปลั๊ก เอส ซี วี valve ออกนะครับเพื่อจะทำการ ทดสอบว่าทำไมรถมันสตาร์ทไม่ติดนะคือ ระหว่างไอ้ เอส ซี valve เนี่ยมันมีสองแบบนะของ Toyota เขาจะเป็นไฟ ไฟเลี้ยงแล้วทำงานเปิดนะส่วน Isuzu นั้นก็เป็นระบบเปิดพอมีไฟมาเลี้ยงปุ๊บมันจะปิดนะพอปิดปุ๊บมันจะสตาร์ทไม่ติดถ้าสมมติว่า เอส ซี valve เสียนะอันนี้เข้าใจนะฮะ คือถ้ามีไฟเข้ามา เอส ซี valve ของ ของ Isuzu เนี่ย เราจะปิดนะฮะ อ๋อก็ทีนี้ก็อ๋อถอดปลั๊กเสร็จก็ลองสตาร์ทดูครับ ลองสตาร์ทดู อ๋อ ติดขึ้นมาแล้วนะแต่ว่าเสียงจะเคกเพราะว่าปลั๊ก เอส ซี valve เราไม่ได้เสียบเข้าไปนะครับ อันเนี้ย ก็ ต้องเปลี่ยน เอส ซี วี valve เพิ่มหนึ่งตัวนะ มีเพิ่มนะหนึ่งในสตาร์ทสอง เอส ซี valve นะครับชัดเจนนะอ้าวคันนี้อ้าวเดี๋ยวร้อนดับเครื่องเลย เปลี่ยน เอส ซี valve ใหม่ตัวหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้เครื่องยนต์ติดแล้วนะยกสไลด์มา ก็เหลือเปลี่ยน เอส ซี วี valve นะฮะแล้วก็ run in นะครับ กับ Isuzu d-max สี่ เจ เจ หนึ่ง คันนี้นะครับ นะส่วน d-max คันนี้ฮอนเกียร์ใหม่นะ ออกไปวิ่งทดสอบเกียร์เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งนะ กับงานหลายๆคันนะทางอู่สองของเรานะจะมี แรปเตอร์แรปเตอร์นะฮะมีแรปเตอร์มีเรนเจอร์นะฮะ เข้ามาทำการซ่อมนะครับ Isuzu d-max นะยกสไลด์มานะครับคันนี้สตาร์ทติดแล้วนะฮะแล้วก็ พรุ่งนี้นะฮะจะทำการ run เครื่องยนต์นะครับวันนี้ก็สตาร์ท run นะ สตาร์ท run ไปก่อนนะมันค่ำแล้วนะอีกสักพักก็คงจะดับเครื่องนะครับ พรุ่งนี้ก็สตาร์ท run อีกหนึ่งวันนะเช็คน้ำน้ำมันเครื่องนะครับ เช็ครอยรั่วซึมในเครื่องยนต์นะฮะ อีกวันหนึ่งก็จะวิ่ง ทดสอบเลยนะออกไปวิ่งทดลองนะครับ ว่าหนึ่งเรืออัตราเร่งดีหรือไม่นะฮะต้องมีแก้ไขอะไรหรือเปล่านะครับบางครั้งเราสตาร์ทไว้ ไม่ได้ไปซัดออกไปวิ่งออกนะมันก็ อาจจะส่ง ส่งงานมันไม่สมบูรณ์นะเราต้อง วิ่งทดสอบให้มันสมบูรณ์ก่อนนะครับ คันนี้ <coughs> หนักหนาสาหัสมากนะข้อเพิ่มไซส์เป็นไซส์สิบแต่ถ้าเป็น อีกไซส์หนึ่งผมจะนำ เอฟ ซี เปลี่ยนข้อเหวี่ยงเลยนะว่ามันจะ ถ้าสมมติรถมีการบรรทุก หนักๆข้อเหวี่ยงอาจขาดได้นะครับ ส่วนมากผมจะทำรถเป็น standard ซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็น แนวซิ่งแนวเพิ่มแรงบิดแรงม้าอะไรพวกนี้จะไม่ไม่ค่อยทำนะว่าหนึ่งไม่ได้หนึ่งเราไม่ เราไม่ชำนาญงานเรื่องพวกนั้นนะก็อาจจะเป็นของกลุ่ม ช่างนั้นๆไปนะส่วนเราก็จะงานแก้ปัญหามากกว่านะครับงานแก้ปัญหางานซ่อม รถแบบ standard เดิมๆนะแค่ standard เดิมๆผมก็ยังทำจะไม่จบอยู่แล้วนะครับ ไปเจองานซิ่งงานแต่งอีกผมเลิกคุยเลยนะ <laughs> ส่วนมากก็จะเจอ รถซิ่งนอนอู่นะฮะไอ้พวกนี้เงินเหลือนะครับ รถใช้จริงก็ ผมแนะนำพี่ไม่ต้องไปซิ่งไปแต่งเติมอะไรมากมายหรอกขับให้มันถึงเป้าหมาย ให้ชีวิตเราปลอดภัยนะครับ เอาไว้ทำมาหากินดีกว่านะครับ อันนี้เป็นข้อคิดส่วนหนึ่งส่วนคนเงินเหลือเขาก็จะคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อทำคอนเทนต์เขาทำโปรเจกต์เขาทำให้คนเขารู้นะ อันนี้ก็จะอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะส่วนเราเป็นกลุ่มคน ชั้นกลางชั้นล่างเขาว่าไปนะคือทำรถแบบ เดิมๆดีกว่านะครับ ทำก็จบจริงนะใช้งานได้จริงใช้งานยาวๆนะครับ ผมแนะนำเลยนะการ ที่ เอฟ ซี บางท่านนะไปบางครั้ง remap เลยอย่างวันนี้แก้ไขไปคันหนึ่งฟอร์ด สามจุดสอง รถวิ่งดับเองนะฮะ ตรวจสอบก็เจอคือกล่อง กล่องเครื่องเริ่มมีปัญหานะครับพอมันเริ่มมีปัญหาก็มีอาการแบบนี้นะฮะ เช็คหัวฉีดปกตินะครับเช็คคอยก็ จริงๆถ้าขนาดนั้นน่ะรถคอยคอยเสื่อมสองตัวนะแต่ว่าวิ่งวิ่งไปรถมันจะไม่ดับเองหรอกพวกนี้มันต้องมีสาเหตุของมันนะคือคันนี้กล่องเริ่มเสื่อมนะ ก็ไม่ได้พาดพิงถึงใครนะแต่เราก็พยายามทำงานของเราออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ก็ overhaul เครื่องยนต์คันนี้ Isuzu d-max คันนี้มันผิดจุดไปนิดนึงนะคือเครื่องยนต์ แกหลวมนะครับ แต่ว่าช่างดันไปทำหัวฉีดนะก็เสียเงินฟรีเลยนะครับเสียเงินฟรีพอรถเครื่องยนต์พังอีกนะครับ อันนี้ก็ เขาต้องคุยกันเองนะเรื่องผมไม่รู้ <laughs> ยกมาจากสมุยนะสำหรับ Isuzu d-max คันนี้นะ เอาจบเรียบร้อยนะครับงานที่ทำออกไปมี ลูกสูบ ก้านสูบ เพิ่ม ไซส์ข้อนะเพราะว่าเป็นเป็นรอยนะครับ แล้วก็ตีปอกแหวนลูกสูบใหม่นะครับ ชุดข้างในอะไรแท้หมดเลยนะอะไรเทียบจะไม่ใส่เพราะมีปัญหานะครับ ฮอนเครื่องถูกๆระวังให้ดีเจออะไรเทียบไป ท่านเสียเงินสองรอบนะครับเสียเวลาสองรอบ นะงานไม่จบอีกต่างหากนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะสำคัญที่สุดคือ กระดิ่งกระดิ่งครับกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะฮะวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ